สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปเบิ่งเขาประกวดแข่งขันบ้านขนม อ่า ช่วงก่อนคริสต์มาสนี่เขาก็สิเฮ็ดบ้านขนมขึ้นมาประกวดแข่งขันกัน ก็คือผสมแป้งผสมเครื่องเทศผสมทุกสิ่งทุกอย่างน่ะขึ้นมาแล้วก็มาปั้นเป็นรูปบ้าน แล้วก็ประดับด้วยขนมประดับด้วยไฟแล้วก็เอาไปแข่งขันกันก่อนเขาสิตัดสินก่อนวันคริสต์มาสค่ะ ป้าสิพาไปเบิ่งงามบ่งามบ่ค่ะพี่น้อง เขาประกวดบ้านขนมนะคะบ้านของคริสต์มาสของคน NORWAY เขาเอิ้นว่า Pepperhus นะคะ เขาปั้นขึ้นมาแล้วก็ตกแต่งแล้วก็ประกวดกันค่ะงามบ่ เป็นขนมนะคะนี่ท่านผู้ชมค่ะปั้นเป็นรูปหอไอเฟลก็มีเด้อ เก่งคักคือเฮ็ดได้ เก่งมากเก่งมากค่ะ เขาสิจำลองขึ้นมาน่ะค่ะพี่น้องว่าเป็น เป็นเมืองหน้าหนาว เป็นเมืองหิมะ เป็นเมือง snow สีขาวเต็มไปหมด แล้วก็บ้านก็ประดับไฟประดับดะประดับประดาแต่งบ้านก่อนจะถึงช่วงคริสต์มาส ประมาณนี้ล่ะพวกคนฝรั่งเขาเฮ็ดกันคน NORWAY นะคะ แต่ว่าธรรมเนียมประเทศอื่นก็ข้อยก็บ่รู้เด้อ ข้อยรู้แต่ประเทศ NORWAY เพราะว่าข้อยอยู่ NORWAY ค่ะ เก่งบ่ค่ะนี่หมู่เจ้าว่า ขนมเด้ค่ะนี่ คริสต์มาสเขาก็สิประกวดกันแบบนี้ล่ะค่ะ ตกแต่ง ทุกปี ก่อนวันที่เขาก็สิตัดสินกันก่อนวันที่ เอ่อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก่อนคริสต์มาสอะค่ะ เป็นจั่งใดค่ะพี่น้องงามบ่ เอาบ้านเขาประกวดบ้านขนมมาให้เบิ่ง ก็พอได้รู้ว่าเขาอยู่จั่งใดกินจั่งใดจั่งซี้ล่ะค่ะ NORWAY Channel วิวทิวทัศน์ของเราก็เสนอให้เบิ่งกันเอานำมาให้ชมให้เบิ่งกันค่ะพอได้เป็นความรู้ว่าเขาเฮ็ดจั่งใดเขาอยู่จั่งใดเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ